สวัสดีครับ สาระน่ารู้ในวันนี้ก็จะกล่าวถึงในเรื่องวัตถุประสงค์ในการลงโทษนะครับ วัตถุประสงค์ในการลงโทษนั้น มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมายาวนานแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ 5 เรื่องก็คือ 1. เพื่อแก้แค้นทดแทน 2. เพื่อข่มขู่ยับยั้ง 3. เพื่อตัดความสามารถผู้กระทำความผิด 4. เพื่อแก้ไขฟื้นฟู แล้วก็ 5 เพื่อนำกลับสู่สังคมนะครับ ทีนี้ก็จะมาขยายความวัตถุประสงค์ของการลงโทษทั้ง 5 วัตถุประสงค์มียังไงบ้าง ก็จะมาขยายความครับ ก็คือวัตถุประสงค์แรกก็คือการแก้แค้นทดแทนครับ หรือ retribution นะครับ ก็เป็นวัตถุประสงค์ในการลงโทษดั้งเดิมที่เกิดขึ้นในสมัยที่ยังไม่มีระบบรัฐทันสมัย การแก้แค้นส่วนตัวก็เป็นเรื่องที่ยอมรับได้ในสังคมดั้งเดิมนะครับ กฎหมาย ทาไลออนนะครับก็ได้จัดระเบียบการ <coughs> แก้แค้นให้ได้สัดส่วนโดยกำหนดว่า อาชญากรควรได้รับการลงโทษเสมอกับการบาดเจ็บและความเสียหายที่อาชญากรก่อให้เกิดกับผู้เสียหาย กฎเกณฑ์ดังกล่าวต่อมาก็ถูกเรียกว่าเป็นกฎตาต่อตา ซึ่งความเข้าใจในปัจจุบันอาจจะมองว่าเป็นกฎแห่งการตอบโต้ที่รุนแรง แต่แท้ที่จริงแล้วนะครับกฎเกณฑ์นี้ก็เป็นที่มาแห่งหลักความได้สัดส่วน ที่ยังปรากฏอยู่ในหลักกฎหมายในปัจจุบัน และการทำให้การแก้แค้นไม่เกินไปกว่าความเสียหายที่ผู้เสียหายได้รับโทษประหารชีวิตในคดีอาชญากรรม คดีฆาตกรรมโดยเจตนาก็ยังคงสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ในการลงโทษข้อนี้อยู่นะครับ เพราะญาติของผู้ตายก็คงมีความรู้สึกว่าต้องการที่จะแก้แค้นฆาตกร แต่โทษประหารชีวิตก็ไม่ได้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ข้อนี้ทุกกรณีนะครับ เช่นการประหารชีวิตผู้ค้ายาเสพติดไม่ได้ตอบวัตถุประสงค์เรื่องการแก้แค้น แต่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์เรื่องการข่มขู่ยับยั้งนะครับ ความรู้สึกแก้แค้นก็ยังคงมีอยู่ในใจผู้เสียหายทุกสังคมตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบันนะครับ ความแตกต่างก็คือในอดีตเปิดให้ผู้เสียหายแก้แค้นผู้กระทำความผิดเอง ในขณะที่สังคมปัจจุบันก็ยอมรับว่าการแก้แค้นที่ยอมรับได้คือการแก้แค้นในกระบวนการยุติธรรม ผู้เสียหายที่ไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและไปแก้แค้นส่วนตัวแบบดั้งเดิมก็จะได้รับการลงโทษทางอาญาเช่นกันครับ ดังนั้นหากกระบวนการยุติธรรมไม่สามารถที่จะให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายได้เพราะความขาดประสิทธิภาพหรือความไม่เที่ยงธรรมเพราะอำนาจเงินอิทธิพลพวกพ้องเมื่อนั้นผู้เสียหายก็จะกลับไปสู่การแก้แค้นส่วนตัวก็ทำให้สังคมวุ่นวายไม่สิ้นสุดนะครับ วัตถุประสงค์ข้อที่ 2 ก็คือเรื่องการข่มขู่ยับยั้งนะครับ การเพื่อการข่มขู่ยับยั้งนั้นก็เป็นวัตถุประสงค์ในการลงโทษเพื่อสร้างประโยชน์สังคม เพราะการลงโทษใดสามารถยับยั้งผู้กระทำความผิดไม่ให้กลับไปกระทำผิดได้อีก และยับยั้งไม่ให้ผู้อื่นเลียนแบบการกระทำผิดได้นะครับ การลงโทษนั้นก็จะเกิดประโยชน์ ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดอรรถประโยชน์นิยมนะครับ การประหารชีวิตกับการจำคุกระยะยาวก็มีลักษณะเป็นการข่มขู่ยับยั้งนะครับ การเฆี่ยนก็เป็นโทษที่ใช้ในสิงคโปร์ มาเลเซีย บรูไน ที่สอดคล้องกับการข่มขู่ยับยั้งได้เป็นอย่างดี และมีประสิทธิภาพในการยับยั้งผู้กระทำความผิดได้อย่างดียิ่งครับ สังเกตได้จากการกระทำความผิดฐานขีดเขียนในที่สาธารณะที่ทำให้เกิดความสกปรก ก็ไม่ค่อยปรากฏให้เห็นในสิงคโปร์ เพราะสิงคโปร์ก็จะเฆี่ยนคนที่กระทำการดังกล่าว แต่ในประเทศไทยก็ปรากฏให้เห็นอยู่มากนะเพราะมีโทษแค่ปรับไม่กี่บาทนะครับตามกฎหมายรักษาความสะอาด ยังไงก็ดี หากเพิ่มลักษณะของการข่มขู่ยับยั้งในการลงโทษให้มากขึ้นก็จะส่งผลกระทบเรื่องสิทธิมนุษยชนเช่นกัน เช่น ในกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองครับ ซึ่งประเทศไทยก็เป็นรัฐภาคีนะครับ ก็มีการกำหนดห้ามไม่ให้มีการลงโทษที่ทรมาน ทารุณโหดร้ายหรือย่ำยีศักดิ์ศรีครับ ดังนั้นก็อาจจะกล่าวได้ว่าลักษณะการข่มขู่ยับยั้งกับสิทธิมนุษยชนก็มักจะแปรผกผันกันเสมอ วัตถุประสงค์ในการลงโทษข้อที่ 3 ครับ ก็คือการตัดความสามารถในการกระทำความผิด ด้วยการจำคุกนะครับ ความสามารถที่ไม่ให้ผู้กระทำผิดได้กระทำผิดอีกในระยะเวลาที่อยู่ในเรือนจำนะครับ ก็เช่นเดียวกันก็คล้ายๆกับการประหารชีวิตก็ตัดความสามารถไม่ให้ผู้กระทำความผิดทำได้ตลอดไปนะครับ การริบทรัพย์ที่ได้ใช้หรือมีไว้ในการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 33 นะครับวงเล็บ 1 ก็สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ข้อนี้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็การฉีดยาลดความต้องการทางเพศให้กับผู้กระทำความผิดฐานข่มขืนชำเรากระทำชำเรานี่ก็เป็นการลงโทษรูปแบบใหม่ ซึ่งในบางประเทศก็ใช้ก็สอดคล้องกับวัตถุประสงค์นี้นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นวัตถุประสงค์ข้อที่ 4 ก็คือเป็นเรื่องการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิดนะครับ สิ่งที่เป็นวัตถุประสงค์ในการลงโทษอย่างนี้ก็สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนมากที่สุดนะครับ เพราะถ้าหากการฟื้นฟูสำเร็จสังคมก็จะได้ลดประโยชน์จากการลงโทษดังกล่าว เพราะผู้กระทำความผิดก็จะไม่หวนกลับไปกระทำผิดอีก ฝ่ายที่นิยมในวัตถุประสงค์ข้อนี้ก็จะมองว่าอาชญากรทุกคนก็เปรียบเสมือนผู้ป่วยที่สามารถฟื้นฟูแก้ไขได้ และสามารถให้อาชญากรที่แก้ไขแล้วกลับเข้าสู่สังคมได้ แต่ยังไงก็ดีนะครับ การฟื้นฟูอย่างเดียวนั้นก็ไม่อาจจะไม่มีผลถึงขนาดยับยั้งอาชญากรรมเลียนแบบ เพราะที่ผู้ที่ไม่เคยทำผิดอาจจะไม่เกรงกลัวต่อมาตรการการลงโทษ มีแต่มิติฟื้นฟูเพียงอย่างเดียวนะครับ นอกจากนี้นะครับการฟื้นฟูในเรือนจำที่ประสบความสำเร็จ ทำให้ผู้กระทำความผิดกลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้ว แต่เมื่อพ้นโทษ เรือนจำก็ปล่อยนักโทษนั้นออกไปเผชิญกับสภาพสังคมภายนอกเองโดยไม่มีการเตรียมตัว ผู้พ้นโทษก็จะถูกสังคมตีตาบาปนะครับ หรือสติ๊กมานะครับ โดยเฉพาะนายจ้างนะก็ไม่รับเข้าทำงาน โอกาสที่จะถูกโดดเดี่ยวและกลับไปกระทำความผิดซ้ำอีกก็มีมากนะครับ ดังนั้นการฟื้นฟูอย่างเดียวก็ไม่น่าจะช่วยแก้ไขได้นะครับจำต้องมีแนวคิดในการนำผู้กระทำผิดกลับสู่สังคม หรือที่เรียกว่า resocialization นะครับ ต่อมาวัตถุประสงค์ในการลงโทษในข้อที่5นะครับก็คือเพื่อนำผู้กระทำผิดกลับสู่สังคม นะครับ ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่ต่อยอดจากการฟื้นฟูผู้กระทำความผิด นะครับ ซึ่งแนวคิดนี้ก็ให้โอกาสคนในสังคมนะครับ ตัวอย่างของวิธีการนำผู้กระทำความผิดกลับสู่สังคม เช่น ก่อนที่จะพ้นโทษ เรือนจำก็จะทำความตกลงกับนายจ้างให้รับนักโทษไปทำงานตอนกลางวันและกลับมานอนเรือนจำในตอนกลางคืนนะครับเพื่อเตรียมสังคม เตรียมงานสภาพแวดล้อมให้นักโทษ เมื่อพ้นโทษออกไปก็จะได้รับการยอมรับและไม่กลับมากระทำผิดอีก นอกจากนี้ครับ หลังจากที่พ้น โทษจากเรือนจำมาแล้วระยะหนึ่ง ควรมีระบบที่ทำให้นักโทษสามารถร้องขอให้ล้างมลทินตนเอง เพื่อให้นายจ้างหรือคนในสังคม ไม่สามารถทราบได้ว่าเขาเคยติดคุกมาก่อน ดังเช่นที่ปรากฏในประมวลกฎหมายอาญาของประเทศฝรั่งเศสนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของต่างประเทศนะครับ ก็จะ ไม่ขอกล่าวถึงครับไม่ขยายความนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง วัตถุประสงค์ในการลงโทษนะก็เป็นทริคสาระน่ารู้อยู่ 5 ประเภทก็คือ โดยสรุปวัตถุประสงค์ในการลงโทษทางอาญาก็มีอยู่ 5 วัตถุประสงค์ครับ 1. เพื่อการแก้แค้นทดแทน 2. เพื่อการข่มขู่ยับยั้ง 3. เพื่อการตัดความสามารถผู้กระทำความผิด แล้วก็ 4. เพื่อแก้ไขฟื้นฟู และ 5. เพื่อนำกลับสู่สังคมนะครับ สวัสดีครับ